ส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมที่หลายพื้นที่ยังคงมีการจัดกันอยู่นะคะ ก็เป็นกิจกรรมงานประเพณีหลังเทศกาลออกพรรษานะคะ อย่างที่จังหวัดลพบุรีชาวไทยรามัญบางขันหมากก็ร่วมกันจัดงานสืบสานประเพณีชักพระรูปเหมือนหลวงปู่ทอกรักสุวรรณสาโรประจำปี 2567 นะคะ ก็เพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของชุมชนไทยรามัญค่ะ โดยงานนี้เขาจัดขึ้นที่วัดอัมพวันตำบลบางขันหมากอำเภอเมืองลพบุรีนะคะ โดยว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดงานและมีพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ กิจกรรมภายในงานประกอบไปด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์ขบวนชักพระรูปเหมือนหลวงปู่ทอกรักสุวรรณสาโร พิธีทำบุญตักบาตรพระร้อย การแข่งขันเรือพื้นบ้าน ซึ่งผู้สนใจสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้วันนี้อีกหนึ่งวันนะคะ โดยประเพณีไทยรามัญเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชุมชนและท้องถิ่นที่ได้ปฏิบัติสืบต่อกันมา ในรูปแบบของขนบธรรมเนียมประเพณี ภูมิปัญญา ศิลปะวัฒนธรรมหรือการแต่งกายพื้นบ้าน โดยชาวไทยรามัญบางขันหมากเป็นบุคคลอีกกลุ่มหนึ่งที่มีวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม เช่น ประเพณีลอยพระป่าทางเรือ ขบวนชักพระรูปเหมือนหลวงปู่ทอกรักสุวรรณสาโร การตักบาตรพระร้อย การแข่งขันเรือพื้นบ้าน การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน รวมทั้งมีการแต่งกายพื้นบ้านที่สวยงามค่ะ สำหรับหลวงปู่ทอกรักสุวรรณสาโรเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดอัมพวัน และอดีตเจ้าคณะตำบลบางขันหมาก มรณภาพเมื่อแรม 7 ค่ำเดือน 11 ปี 2486 ประชาชนที่ยังมีความเคารพและศรัทธาจึงได้จัดขบวนชักพระรูปเหมือน เพื่อได้มีโอกาสสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ